ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เอ่อ อยู่กับผมครับเช่นเดิมครับแบงค์ นิรัน หนึ่งหนึ่งห้าพาเพลินเนาะ วันนี้ก็อยู่กับคุณปู่อีกวันหนึ่งครับ อยู่กับคุณปู่อีกวันหนึ่ง เอ่อ นะครับสองวันครึ่งครับนะ สองวันครึ่ง ทำไมถึงบอกว่าสองวันครึ่งครับคือพอดีว่าเมื่อวาน สลักหักครับเมื่อวานสลักแท็ก ขาดครับ จมอยู่ตรงโคลนตรงนี้เลยครับนี่ตรงนี้ก็ ช่วยกันใส่สลักเสร็จปุ๊บ ก็ ซีลเร่งแท็กแตกครับ ทำการซ่อมก็เพิ่งเสร็จครับ จำเป็นต้องเอารถขึ้นมาทำตรงนี้นะ <laughs> เหนื่อยครับทำกันสองคนพ่อลูกครับ ธรรมดา นะวันนี้ก็ทำงานแล้วครับ ทำงานนิ่มๆไปเลยครับ รถมีแอร์ครับ เดินขึ้นกองครับ หมดครับ นี่ครับคุณปู่ ก็คุณปู่สู้งานครับแต่เขาอ่อนนิดหน่อยครับ แข้งขาไม่ค่อยแข็งแรงครับ <laughs> เขาอ่อนครับพอดีเขาอ่อนนะฮะต้องผ่าตัดครับ ทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคุณปู่ของเรา ภาพสั่นไปก็ต้องขออภัยด้วยครับกล้องไม่มีระบบการสั่นเนาะ งบน้อยครับ ค่อยๆทำครับ ก็พอได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้ ชมกันครับการทำงานเนาะ นี่ก็ คันนี้เสร็จหมดแล้วครับก็เหลือไว้แต่ทางขึ้นเนาะ ตอนนี้เราก็ทำการ คัดแยกดินครับ เอาขี้เลนไว้ตรงกลางเนาะ สองข้างนี่จะเป็นดินแข็งหมดเลยนะครับ เป็นดินแข็งหมดเลยตัวนี้ก็นี่ครับอยู่ประมาณช่วงช่วงตรงนี้ครับ ช่วงที่เป็นน้ำก็จะเละนิดหน่อยนะครับ ทำงานสบายๆครับ เนี่ย มีคนมาเหมาไว้ครับ เขามาเหมาไว้นะ เขาเหมา แต่ว่าตีราคาสูงไปหน่อยครับ ก็ผมก็ไม่ได้เหมานะ ก็ รับเป็นงานชั่วโมงครับ รับเป็นงานชั่วโมง ก็ อย่างที่บอกไว้ครับ ก็ประมาณ เจ็ดแปด วันนะ ก็ดูๆไปแล้วก็น่าจะไม่ถึงครับ ถ้าเสร็จ ถ้าตอนเย็นวันนี้ก็น่าจะเขี่ยตัวนี้เสร็จนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเสร็จไปละ อันนี้ก็ทำคันล้อมนะครับ ก็ไม่เกินห้าวัน ไม่เกินหกวันเนาะ อาจจะนะครับ อาจจะไม่เกินหกวัน อาจจะหกวันหรือเจ็ดวันเนาะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจครับ ก็ต้องดูๆกันไปครับ นั่นแหละครับ นะครับ นี่ก็ ตัวข้างบนก็ ไม่ได้หนานะครับ ก็จะเอาบางลงนะครับ ถ้าถ่ายเทระดับไปนี่อาจจะเกินนะครับ อาจจะเกิน ก็จะน่าจะเอาระดับนี้แหละครับ เพราะว่าแกอยากได้ตรงนี้ลึกหน่อยนะ ก็ เพราะว่า จะให้น้ำมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนู้นก็เป็นพื้นที่รองรับน้ำฝนเนาะ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่ากดติดตามนั่นแหละครับ ง่ายๆนะครับ ภาษาชาวบ้านเรานะ ก็กดติดตามครับ อ่าจะได้ขายหรือไม่ได้ขายเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีครับ ถ้าไม่ได้ขายก็เก็บไว้ใช้ครับ ก็ จะขายก็นึกเสียดายอยู่ครับ ทำงานดีนะครับ เจ้าคุณปู่ ทำงานดีครับคันนี้ เห็นไหมครับ ควันก็เริ่มไม่มีแล้วครับ ร้อนๆก็ความร้อนก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ โยนดินครับ ทำการโยนดินนะ ร้อนจริงร้อนจังครับ อากาศก็ร้อนๆเนาะ อืม ก็เก็บไปแล้วครับ อืม ตอนนี้ก็ได้ยินว่า แกก็ ยังไม่อยากทุ่มทุนนะครับ ก็เลยเอาดินไว้ตรงกลางก่อนครับ ไม่แน่นะครับ อีกไม่นานถ้าว่าเก็บน้ำได้ไม่เยอะพอสมควรก็ น่าจะได้เอารถดำมาทอยครับ เราจะทำเผื่อไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ถ้าเราไม่ได้ทำก็คนอื่นทำก็ไม่เป็นไรครับ อืม นี่ครับ งานขี้เลนครับ เร่งเบาๆก็พอครับ ไม่ต้องเร่งเยอะครับ เนิบๆ สบายๆครับ ชมกันยาวๆเลยครับ มันจะไม่ตัดต่อเนาะพี่น้องเนาะ บอกได้คำเดียวว่าคุณปู่สู้ตายครับ <laughs> ปัญหาอย่างอื่นไม่มีครับ ก็อย่างที่บอกครับ มีปัญหาแค่เขาอ่อนเมื่อกี้นิดเดียวครับ <laughs> แค่ซีลเร่งแท็กครับ ทำการผ่าตัดเรียบร้อยครับ ผ่าตัดเองเลยครับ ก็ให้ช่าง ถึงมือช่างแป๊บเดียวครับ ก็ ให้ช่างเขาเอา เอ่อ ซีลออกให้นะครับ พอดีว่าเรามาอยู่กลางป่านะครับ ก็ช่างก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ช่างประจำ ของเรานะ พอดีมาทำงานใกล้ๆก็เลย ยกไปให้เขา ถอดให้เลย ภาพน่าจะสั่นหน่อยครับ ถ้าภาพสั่นก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ ขออภัยด้วย ก็อยากจะพาเดินสำรวจนะครับ แต่ว่ามันเสียตรงที่ ปวดขาครับ ตอนนี้คนก็ปวดขาครับ คุณปู่ของเราหายปวดขาแล้วครับ แต่ว่าเราปวดครับตอนนี้ อืม ครับ เราจะทำการเอาขี้เลนไว้ตรงกลางครับพี่น้องนะ ก็ไปเยอะพอสมควรครับ ก็งานก็ออกดีนะครับ อีกอย่างคนขับก็ ทำงานเป็นด้วยครับ ก็อยู่ที่คนขับอีกทีหนึ่งนะครับคนขับ ถ้าคนขับไม่เป็นก็ ไปเรื่อยเหมือนกันเลยครับ งานไม่ออกครับ บางคน เลือกรถใหม่ครับ เลือกรถใหม่ แต่ว่าคนขับ ก็เราก็พูดถึงว่าบางคนเนาะที่ว่าขับใหม่ก็มีนะครับ ที่ยังขับใหม่ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละครับ แต่ว่า มันก็มีเนาะ อยู่ที่เจ้าของเขาจะเลือกยังไงครับ แต่ว่ารถเรานี่ ทำงานช้าครับ ก็ยอมรับเลยว่าทำงาน ก็ไม่ถือว่าช้าครับ คนขับเราเอาเป็นครับ ก็ไม่ได้ว่าเก่งนะครับ แต่ว่า เจ๋งเลยแหละครับ <laughs> หยอกนะครับ หยอกหยอกก็ ดูเอาตามสภาพเนื้องานเอาครับ ฝีมือก็ โอเคครับ คันนี้ก็เท่าแก่ขับเองเนาะ โอเคขับเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ